โอ้
เขาบอกคนไทยกับความมีน้ำใจเนี่ยเป็นของคู่กันเสน่ห์ของคนไทยคือความมีน้ำใจ
ถูกต้อง
เราไม่อยากให้มันหายไป
นี่มาทุกทิศเนี่ยก็มีเรื่องมาตลอด
มีเรื่องก็มีเรื่อง
พวกแกเป็นคนเรื่องมากเนาะ
ตอนนี้สังคมต้องการอย่างมาก
สังคมต้องการน้ำใจบางทีขับรถปาดหน้ากันนิดหน่อยมีเรื่องกันแล้ว
นะครับ โอ้รู้ได้ไงว่าคันนั้นแท็กซี่ปาดหน้าปุ๊บรถกระจกแตกเลยรู้ได้ไงบ้านนั้นต้องการควายไปไถนา
ให้ควายเขา
วันนี้เป็นเรื่องที่สังคมไทยต้องการมากเลย
น้ำใจ
เรื่องน้ำใจ
น้ำใจ
ครับเชิญครับ
เชิญครับ
เอิง เอิงเอยพบกันที่เรา จะได้ร้องไป ขอเชิญทุกท่านฟังกันหน่อย วันนี้เราจะฉ่อยเรื่องน้ำใจ เรื่องน้ำใจเป็นที่รู้จักเพราะเป็นเอกลักษณ์ของคนไทย
คนเมื่อสมัยก่อนบ้านติดกันถ้ามีอะไรกินกันแบ่งกันไป ถ้าบ้านโน้นไม่มี บ้านนี้ ก็ให้
แบ่งให้แบ่งให้
ไม่เหมือนในละสมัยนี้ ขนาดมีมันยังไม่ให้
เคยยืมค้อนเพื่อนมาตอกตะปูขนาดมีค้อนวางอยู่มันยังไม่ให้
เราเห็นใช่ไหม
เฮ็ดมีค้อนวางอยู่มันไม่ให้
อ้าวแล้วแกใช้อะไรตอกตะปูเล่า
เอาต้องเอาค้อนเรานะเอาออกมาใช้ เวรจริงๆเลย
ทีแรกทำไมไม่ใช้ค้อนแกเล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันเก่าเพิ่งซื้อมาใหม่
อ๋อ
ได้
หัวคอนจะเก่า
กลัวค้อนเก่า
เฮ้ เพื่อนฉันนะก็เหมือนกัน รู้สึกว่ามันไม่มีน้ำใจ อีตอนมันมาบ้านเราเรายังเรียกกินข้าวว่ากินด้วยกันไหม
กินข้าวด้วยกัน
เวลามันนอนอยู่กับเมียมันมันไม่เคยเรียกฉันว่านอนด้วยกันไหม
เนี่ยฉันก็เคยก็เจอเรื่องแบบนี้เจอคนที่ไม่ค่อยมีน้ำใจ
ยังไง
เราเดินเหยียบตีน เข้าหน่อย มันจะต่อยเราเสียให้ได้
โอ้
จะต่อยเราเสียให้ได้ แล้วแกขอโทษเขาหรือเปล่า
เอาต้องขอโทษเขาที่เราคนไทย ฉันก็บอกขอโทษที แล้วคุณพี่มีอะไรไหม
โอ้โห ขอโทษแล้วนะ
เอ๊ะนี่แกก็นิสัยดี
ก็นั่นนะสิมันไม่มีน้ำใจ
พูดถึงน้ำใจมีหลายอย่าง กำลังจะจางว่าหายไป ไม่มีเอื้อเฟื้อแล้วก็เผื่อแผ่เอ๊ะมันชักจะแย่กันไปยกใหญ่ขนาดคนแก่ๆนะขึ้นมาบนรถนะ คนแก่ๆขึ้นมาบนรถดูคนทั้งหมดไม่มีใครลุกให้ ไอเราหรือก็นั่งอยู่ ทนดูก็สลดใจ เลยแกล้งหลับไม่อยากดู ดูอยู่ดูไม่ได้
โอ้ดูไม่ได้แข้งหัก
ถ้าลืมตาดูไม่ได้
คืนลืมตาอยู่ฉันดูไม่ไหว
นั่นคนแก่มันน่าสงสารยิ่งคนพิการยิ่งน่าสงสารใหญ่ เคยเห็นคนขาด้วนทั้งสองขาแต่มีกี่ขาด้วนหมดอะ
แค่สองขาพอ
ขึ้นบนรถเมล์มาหาที่นั่งไม่ได้ มันจะโหนก็โหนไม่ถึง นี่มันจะโหนมันก็โหนไม่ถึงขามันมีแค่ครึ่งจะโหนถึงยังไง ไอเรานั่งอยู่ก็ต้องลุกยืนอุ้มมันขึ้น ไปโหนไว้
ช่วยเขาช่วยเขา
อุ้มมันขึ้น อะไร
เป็นคนที่ใจดีมาก
สงสารมัน
ไอตอนมันจอดป้ายแหละเวลามันออกตัวจะไป
โอ้โหเนี่ยโหต้องแต่ง
โหนไว้ไง ไอเรานั่งอยู่ก็ต้องลุกยืนแล้วก็อุ้มมันขึ้นแล้วไปโหนไว้ โหนไว้แล้วไปโหนไว้ช่วยเขาแล้วก็กลับมานั่งที่เก่าเธอช่วยเขาแล้วเราสบายใจ
แม่สบายใจสบายใจ เรื่องมีน้ำใจประเทศใดไม่เท่ากับประเทศเราประเทศไทย
เอชาเอชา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 หน่อยแม่